อัปเดตข่าวที่น่าสนใจของทีมเรอัลมาดริดประจำวันที่ 31 กรกฎาคม จะมีเรื่องอะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ HalaMadrid ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ มาถึงข่าวแรก อัปเดตบทสัมภาษณ์ของคาร์โล อันเชลอตติ จากทางสปอร์ตอิตาเลียนะครับ คือเขาพูดเหมือนว่าคาร์โล อันเชลอตติเนี่ยให้สัมภาษณ์ว่า ตอนนี้ทีมสมบูรณ์แบบ แล้วก็ได้มีคีเลียน เอ็มบัปเป้ที่เป็นนักเตะที่สมบูรณ์ได้เข้ามา ตอนนี้ทีมมันจึงลงตัวเป็นอย่างมากเลยนะครับ แล้วก็ทีมจะคิดถึงการเล่นของโค้ชแต่อันเชลอตติสามารถที่จะหาคนมาทดแทนวิธีการเล่นแบบโค้ชได้นะครับ อันเชลอตติอยากให้การเล่นแบบ pre-season ที่อเมริกาเนี่ยไม่ต้องจริงจังมาก คือเล่นเหมือนเล่นแบบว่าดูว่าเด็กขึ้นมาแทนได้หรือเปล่าด้วยนะครับ แล้วก็มีสัมภาษณ์จากทางตีโบกุกตัวให้สัมภาษณ์ว่าผลการแข่งขันนัดกระชับมิตรไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ปีที่แล้วเราแพ้บาร์เซโลนาแต่ในลีกเราชนะทุกเกม มันก็ควรต้องเป็นอย่างนั้นวะนัดกระชับมิตรมันก็ต้องแบบว่าไม่ต้องแบบว่าจริงจังมาก ส่วนในลีกมึงก็ต้องเน้นอ่ะ มันก็ธรรมดาแหละ และก็มีสัมภาษณ์จากทางริโอเฟอร์ดินานด์นะครับ ซึ่งนักข่าวถามว่าในตอนนี้ริโอชอบใครมากที่สุดริโอตอบว่านักเตะที่ริโอชอบในตอนนี้ก็คือวินิซิอุส จูเนียร์นะครับ นั่นแน่เด็กมาดริดที่ว่า ข่าวต่อไปเป็นข่าวน้องโจนมาร์ติเนสหรือฮวนมาร์ติเนสนะครับ คือว่าน้องเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ลงเป็นตัวจริงในนัดที่เจอกับเอซีมิลานนะครับ แล้วก็มีข่าวว่าตอนนี้ในหลายทีมในพรีเมียร์ลีกเนี่ยให้ความสนใจในตัวของน้องโจนมาร์ติเนสหรือฮวนมาร์ติเนสนะ ก็ต้องดูกันว่าจะเป็นทีมใด แต่ว่าตอนนี้สื่อยังไม่ได้บอกว่าเป็นทีมอะไรนะ ซึ่งเป็นสื่อจาก The Athletic นะ ก็น่าจะเชื่อถือได้ แล้วก็ล่าสุดจาก The Athletic เหมือนกันนะครับผมรายงานว่าบอร์ดเรอัลมาดริดเนี่ยมองเห็นแบบว่า โอกาสเพียงนิดหน่อยอะ ที่จะได้ขึ้นชุดใหญ่ของนิโก้ปาร์ตกับมาริโอมาตินนะครับผม คือดีลเนี้ยผมมองว่าไม่อยากให้เสียน้องไปเลยอะน้องก็รอมา แต่ก็เข้าใจได้นะ อาจจะต้องแบบว่าปล่อยไปก่อนแล้วก็ ใส่ในข้อสัญญาว่าดึงกลับมาได้อะใช่มันอาจจะต้องเป็นอย่างนั้นนะ แล้วก็วันนี้ในตอนเช้านะครับ มีสำนักข่าว The Atlantic กับอาร์สเปนนะครับ รายงานไปในทิศทางเดียวกันเกี่ยวกับมาดริดสนใจในตัวของน้องฟรังโกมัสตันตูโอโนนะครับของ River Plate เนาะเดี๋ยวผมจะรายงานให้ฟังเนาะทาง The Atlantic เนี่ยเขาเขียนประมาณว่ามาดริดเนี่ยสนใจในตัวเด็ก wonderkid ของ River Plate คนนี้นะครับ คือเหมือน River Plate เนี่ยก็รู้ว่ามาดริดสนใจก็เลยแบบว่า ตั้งค่าตัว up ราคาจาก 45 ล้านเป็น 50 ล้านนะ แล้วก็ทางอาร์สเปนก็รายงานว่ามาดริดเนี่ยใกล้จะบรรลุข้อตกลงกับตัวน้องคนนี้แล้วด้วย แล้วก็ผมก็ได้เห็นทวิตข้อความของเหมือนเขาเป็นนักข่าวทางสายลาตินนะคนนี้เขาก็พูดประมาณว่าเหมือนแบบว่าริเวอร์เพลทเนี่ยตั้งค่าตัวไว้ที่ 45 ล้านนะ แต่ว่า ฟลอเรนติโน เปเรสเนี่ยเขาไม่อยากรอ แต่เขาก็อยากได้ในราคาที่ถูกที่สุดอ่ะคือสื่อตอนนี้เชื่อว่ามาดริดเนี่ยจะยอมจ่ายอยู่ที่ 25-30 ล้านนะแต่ริเวอร์เพลทเนี่ยตอนนี้ตั้งราคาน้องไว้ที่ 45-50 ล้านนะซึ่งมันยังไม่ลงตัวกันเปเรสเชื่อว่าแบบว่าอาจจะดึงมาได้ในตอนที่สัญญาฟรีนะแล้วก็สโมสรริเวอร์เพลทเนี่ยยังเชื่อว่าจะไม่เสียน้องไปฟรีอ่ะ มาถึงข่าวสุดท้ายข่าวที่อันโตนิโอ ปินตัสได้เข้าไปร่วมงานกับองค์การ NASA นะครับโดยข่าวนี้ผมเข้าไปอ่านมาแล้วล่ะ และเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังก็คือว่าอันโตนิโอ ปินตัสเนี่ยเขาได้ถูกเชิญไปที่องค์การ NASA ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วซึ่ง ในปีที่แล้วเนี่ยแกก็เหมือนแบบว่าแกถูกเชิญไปเพื่อให้ไปดูเฉยๆแกไม่ได้แบบว่าลงจัดชุดฝึกอะไรแกดูและแกก็ให้คำแนะนำแล้วแกบอกพอแกไปถึงที่นู่นปุ๊บแกได้ให้คำแนะนำกับนักบินอวกาศหรือว่า พวกคนที่ได้แบบว่าเข้าร่วมอ่ะได้เยอะมากแต่ว่าแกไม่มีอุปกรณ์ทดลองพอมาปีนี้ปุ๊บแกเลยจัดชุดเต็มใบมีอุปกรณ์ทดลองหลายอย่างอ่ะแล้วก็ NASA เนี่ยบอกปินตัสว่า NASA เนี่ยเชื่อมือปินตัสเพราะว่าอันโตนิโอ ปินตัสหัวหน้าโค้ชฟิตเนสของเรอัลมาดริดเนี่ยเป็นผู้ที่แบบว่า เชี่ยวชาญที่สุดในเรื่องการฝึกแบบใส่หน้ากากอะการใส่หน้ากากเพื่อวิเคราะห์ออกซิเจนอะเหมือนองค์การ NASA เนี่ยมองปินตัสมาตั้งแต่การใช้ฝึกเนี้ยที่โมนาโกแล้ว แล้วก็มาสมบูรณ์แบบที่เรอัลมาดริดนะซึ่งใช้เวลามาประมาณ 20 กว่าปี นี่จึงเป็นข่าวดีสำหรับเรอัลมาดริดนะที่จะได้แบบว่ามีโค้ชฟิตเนสเก่งๆ แล้วก็ได้ collab กับ NASA คิดดูดิ ทีมแม่งโอ้โห แม่งโคตรบ้าเลย จะไปไหนถึงขั้นไหนวะเนี่ย สุดๆ เป็นยังไงกันบ้างกับข่าวที่นำมาเสนอวันนี้นะครับ แฟนๆทีมอื่นถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ส่วนแฟนๆชุดขาว ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะ แฟนๆบาร์ซ่านะครับถ้าเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ก็ขอบคุณ แต่ถ้าไม่ก็เรื่องของมึงไอ้